อ่าจะข้อเราประวัติเรื่องแก้วลึกจากตะเกียบนะครับว่ามันเป็นเรื่องเดียวแต่ว่านั่งทุติดแมสสีดีนะยุคนั้นแต่พูดถึงกับไอคิว
นั่นในแกประมาเทพกัน ไม่รู้ไปได้ที่ก้อยวาดตั้งแต่ไม้แบบเหมือนนะ ก็มันมีติ๊กน้ำร้อนลูกนะ ไอ้ฟันมุกยาวๆ
อืม อ่า
ก็เลยติ๊กน้ำร้อนนั่นแหละ
โอ
มันก็วาดเป็นหัว้ กเนี่ยพอมือเจ็ดก็คือปูดกับนั่งจุเหลี่ยม บอกว่านะพอเออผม แรงไม่ได้ แก้วเยอะยัน
อืม
ไอ้พอแรงลงนะผมก็ลบมาเล่น ถึงก็เล่นก็เล่นแก้วกบ
ก็คือ
ก็เล่นไล่ๆแก้วมา
ข้อตาเหลี่ยมคือข้อโดยตรงเลยนะ
ก็โดยตรงก็รวบต่อเอวแบบนี้ พยายามไม่อ้างไว้ ข้อข้อโตนะ ข้อโตนี้ไอ้อ้างไว้แล้วก็เราย้ายไอ้สะดวก
อืม
ก็เป็นกล้องนางเอียด
ตัวละเอียดตึงไปคูดนั่งตาลังให้กันเรา
บอกว่ากูดยับยับป่อ
ตึงสั่งกันมาว่าไม่ต้องตัดสิ
จัง
ไปนะครับจากไอ้บอก
น่าจะเป็นกล้องจังตีบ
อืม
อันนี้เอามาจากกล้องนั่งตะวีรักเล่นนั่งไม่ไม่เริ่มเตียวกับนั่ง
แต่ชายนี่ชายเรื่องไรมันมีใครนี่นะพูดถึง
นึกได้นึกออก
อ๋อ ก็คืออยู่แต่อารมณ์ไหนนั่งกันนะ
อยู่แต่แต่อารมณ์
อืม
ที่นึกเปลี่ยน จากอยากเมืองก็มาเป็นอยากนี้หลังที่ อยากเมือง
อืม
มีลูกใจรักก้นก็เป็นลูกปกติตัวแหละเป็นตัวบาตัว
โอ้
แต่ในในบานี่มันต้องแกว้งไปด้วยคุณธรรม
ก็คือไม่ใช่ว่าบาเล่นบาลูนดีนะ
ไม่ ไม่ใช่บาเล่นบาลูน
ก็คือได้ไงคือกับต้องกำหนด character รูป
ใช่ตัวการตัวการ
ตัวการ
เหมือนปอมันโกงได้ตีเลยไอ้ตัวนี้ตัวตัวการ
ไหนนั่งเป็นจังตัดรูปเองนะครับก็ทำใจตัดเอาเพลนไหนนะครับ ก็ตัวไม่กันใช่ไหมนี่ไปใกล้นี่
ตัวตัวไม่
อืม
อันเด็กจอบนี่ ก็
อืม
ตั้งแต่เล่นนั่งมารัวต้องมาเลยเพื่อนรัวต้องมาเลยเพื่อนรัวต้องมาเลยเพื่อน
จอไปต้องนี่นะ
จบไปพอตัดกันแล้วมันไม่ลงไม่ลง บางทีก็เคยทำลืม ทำว่า
อย่าไปใส่ใจมันนะ
ไม่ได้ใจอะไรเล่นไปเลย
กะไม่เนี่ย
กาไม่พอวันถึงพอว่านั่งว่างดักปักเอาแล้วใจมัน คิดจนว่าได้เปลี่ยนแล้ว
อืม แต่พูดถึง character ของไอ้ตรงมีใครนี่จะอยู่ในลักษณะบันเบือมีใครนิสัยมันนี่
ได้เอา นุกนุกบ่ายบ่ายเรื่องบางอย่างนึกจะทำให้เป็นบันนั้นนึกจะทำให้เป็นบันนี้แต่มันทำไม่ได้หลังที
ครับ นะครับสังเกตนี่คือนั่งค้นนะครับนั่งค้น นั่งค้นหยดตรง
อันนี้ไอ้ล้านตัดวันนั้น ป่านนี้ได้ ดึกแล้ว
ก็นั่งในวาดนั่งวาดนั่งอะไรคือนั่งกับกับอยู่เองนั่งเม็ดนี่นะไม่เคยนะแต่พูด
เอาแบบแล้วแบบแล้วถึงก็ไอ้มันตังเอาบนนั่ง แล้วก็วาด
อืม
ขีดขีดขีด เบิกอู้เบิกปากเบิกตาอะไรก็คือไหนมันว่าตามแล้วก็ตามลงไป
อ่า ไอ้ซี่แก้วนี้นะครับถ้าเคยคุ้นๆนะครับดาราปากใต้กันนี่ดารานั่งใจยันรูปนี้ ตึงหนึกปลือนี่พี่เคยแต่เล่นไอ้แก้วนี้ได้ว่าถ้าจำไม่ผิดในซีดีพี่เคยเล่นไอ้แก้วเปลี่ยนนั่งติบเปลี่ยนอาจารย์นรงค์นู้นได้ว่าแบบนู้น
ได้ชอบแต่เด็กกันคือแก้วนู้
อืม
แก้วแบบของอาจารย์นรงค์นะ แต่พอว่าตามใจกี่จังกี่จังไปหาปอบแต่แก้วนี้ แต่ถ้าว่าตามเรื่องจริงๆที่กรอบมือที่ยิบได้คือแก้วเต้าเนาะ
อืม แก้วใหญ่เลยนะ
แต่ว่าก็พอกรอบมือเสร็จก็คือพูดกับนั่งจูเหลี่ยม บอกว่านะพอผม แรงไม่ได้ แก้วเยอะพอแรงลงนะผมก็ลบมาเล่นก็เล่นแก้วกบ
ข้อตาเหลี่ยมคือข้อโดยตรงเลยนะอืม
ก็โดยตรงก็แค่ว่าไม่ใจปรือเรามาเล่นก็เล่นได้ว่ากันไม่เล่นก็คือมีวาย
ก็แกรู้เลยนะคือสักวันนึงว่าถึงระยะเวลาก็จะเล่นเองนะ
ใจ พอถึงเวลาจะ เอามาเล่น
อืม
ซึ่งแก้วนี้ก็หนังหนึกเพราะไม่เหมือนกองเคยเพราะว่ากองอาจารย์น้องนั่งใจยันตั้งแต่ตอนนั้นคือรู้สึกว่าลุงก้ม
ร้อย
มือตัดลุงก้มเป็นคนตัด แต่การตัดก็คือตัดแล้วก็มีดแนบแต่ก็วาดกันเองตัดกันเองถึงออกมาอยู่แปลก เดิมมันตรงนี้มันจะมือเลยของนั่งใจยัน แต่พอว่ามาช่วงหลังเราจะเห็นเป็นมูก
อืม อ่า
เพราะว่ารูปมันไปปิ้งก้อย
โอ้
รูปหนูนุย รูปหรือจี้รูปหนึ่ง
อ่ารูปนู่นหน่วยจะเห็นได้นะครับถ้าในซีดีนี่น่าจะยาว
หรือเรียกว่า หน้ายาว
น่ายาวคือเป็นนู่นหน่วยของจังเคียดเนี่ยนะพี่ก้อยนะ
ตรงนี้ลังมุกจะจานนิดนึง เพราะว่ามันไป
อ่า
ตบไว้
อ่า
อ่าต้องลงริงแกลิด
ตาโทษนี่ก็ น่าจะเป็นหนังติบนะพี่ก้อยนะนี่
ไม่แฟนนึก
เป็นนึก
คืออะไรพอได้นั่งไปเรามานานาถือว่าเป็นนั่งกว่าป้านตึกกับบันไดตองแก้วนุยเตงเมือง
เมือง
ได้แล้วถึงอย่างกาได้โตกาพอดีก็นั่งมันมีเลยเศษนั่งนั่งหน้าว่านาโตอ่านาจุกตัดนาโตรูปกันแต่แกก็ตามรู้นู่นไปเพื่อเราก็หยิบนั่งมาถึงกับวาด
ก็คือไปวัดรถๆในบ้านอารุกเลยนะ
วาดตรงบนนั่งเลย ถึงก็พอว่าแกตัดรูปนู่นเด็ดแกนั่งไปเลย
อืม
แกก็ วาดแมนกลั้นวาดแมนกลั้น <laughs> แกเล่งแต่วันเลย
แต่นี่ถ้าทั้งหมดเลยเพื่อนเพื่อนนี่เลยไม่โอเคเดียววันอาทุกตัดนะครับนี่ผมเกี่ยวลุงตีบนี่ตัวเล็กนี่
นี่ถ้าว่าเป็นซี่นู้ก็คือแตกหมดเนี่ย
ใจใจ
แต่นี่ก็คือพอตัดเสร็จกันลงอันเลยไม่เกือบนี่แหละจะอย่างแดงอย่างก็อันนี้
อย่างอย่างอย่างสดมาครับนี่ก็คือว่าถ้าน่ะทุกทำปันนี้ตุกรูปประมาณพันเลย
ว่าแกทำได้แต่ว่า ไหนนั่งอีรับได้ไหม
อืมงั้นแหละ
พอเห็นไม่แววไปถึงใจไม่พอใจมันนะ
อืมแต่ปกติพี่ก้อยนี่เล่นจุดท่องแก้วโต้ไหมว่าไอ้โต้นี่แหละเตะอยู่กับใคร
ไม่ไม่อย่าเป็นนั่นแหละตองแก้วโต
อ๋อ
แก้วตองโตแก้วตองโตอยู่ตลอด
แต่จะตาเห็นไอ้ตู้มาอยู่ไอ้เตียงไอ้หน่วยคือก็แล้วแต่อารมณ์นะนั่นนะ
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์ แต่เตียงรูปนี้นะครับคุณหน้าคุณตาก็ เหมือนกับกล้องนั่งใจยันนะพี่ไก่นะนี่ หน้ากลิ่งกลิ่งไกลๆกับกล้องนั่งใจยัน
เรานึกว่าก้องแกนก็อยากให้มีอยู่บ้างมันนะตัวนั่งนี่ก็จ่ายก็คือแปลนอื่นทั้งหมด
การลูกเราลูกศิษย์นี่นะก็คือว่าต้องรักษาเอกลักษณ์อาจารย์ไว้นะกี้
จ่าย แต่แปลนก็นั่งรูติบมาก เตงกันนะ
อ่าใช่ใช่
นู่นนุ่ยเตงนู่นนุ่ยเตง ก็จะน่ารุ่งก็มีอยู่นู่นนุ่ยมั่งแต่ว่าเตงไม่ไกล
นู่น แต่นี่ก็คือว่าจะออกไปกลิ่งกลิ่งกับของอาจารย์ณรงค์นะกี้แต่ของนั่งใจยันนะนะพี่ไก่นะ
ครับ แต่กล้องนั่งใจยันนี่ก็ไม่ทราบว่าแปลน มาจากไหน
น่าจะหนักเครียดนะ
อ่าจังจังเครียดแต่ว่าว่าแปลนนั้นไม่รู้ว่านึกวาดหรือว่าปลือ
จังเครียด อ่า
แต่ก็เป็นเอกลักษณ์ของแก
ก็จนมาเป็นเอกลักษณ์ของหนังใจยันเลยนะพี่ไก่นะรูปนี้
นั่น
นี่รูปมานี่แต่ผมไม่ได้หนุ่ยนี่ผมหนึ่งถึงนาเคย นานั่งใจยันเลยนี่นี่
<laughs> นี่เป็นมุกกันนะแต่ก่อนนั้นคือควายมันไปปิ้งว่าควาย
อ่า
มุกยาวๆแต่แหละถึงกับว่าอันถึงมันควายมันล้นนะ
อืม
ลุงริงแกลิดเหมือนมุกรัด
<laughs> มุกชันบน
มุกรัน
พูดถึงนั่งแต่ละรุ่งนี่จะมีความโชว์ไม่เหมือนกันพี่ไก่นี่พูดถึงว่าการเล่นมาไม่ถูกเปลี่ยนเลยกันนะพี่ไก่นะแต่เป็นไอ้นู่นนุ่ยนี่
เอาหน่วยก็คือจะครบในหลักฐานตรงกันเนี่ย
อืมการตัวเล็กนู้นก็คือรู้ไว้นู่นนุ่ยนั่งวัวกว่าป้าตัวนู้นแต่อยู่กูกับติงตาหน้าไอ้นู่นเป็นตัวเล็ก
หลักฐาน ใช่ จะเป็นแบบตรงแบบจอบตรงตรงล็อกเล็ก
แต่นี่ถ้าสมมติว่าเล่ตามรูปเลยนี่นี่คือตั้งใจใช่ไหมนี่ตรงนี้ให้มันอยู่ปันนี้เลยว่าความผิดพลาด
คือคือเนี่ยเนี่ยแต่ว่านี่ต้นมาเลยจะดีเรื่องรูปล็อก
ครับ
รูปมัน จังก็จะตัดระจังดีตัดตัวไปก็จะว่าตรง
อ่า
แต่รูปนั่งอันจะไหวครับมันต้องตัด ไอ้ลงท่วนโกง ปั๊บ แต่พอโตต้องเว้นจองตรงนี้ อันเป็นลักษณะอ่างปากลักษณะอมยิ้มยิ้มอมกล้วย
อืม โอ้
ถึงบอกเราเราเล่งเราเล่งลงคอ
ผม อ่า
อ่าอ่าอ่ามันจะอยู่
คือนึกถึงคนนำลายเลยนะตรงนี้คือมันจะมันอยู่จองตรงนี้นิดนึงอ่า
จ่าย ไอ้การที่ว่าไอ้มันเรียดทีเดียวมันหลังก้นว่าพอปากไม่เรียด อ้าวได้ไม่ช่วยไม่จ่ายจริงตรงไอ้เอิ้งเล่ต้องจันนรง
อืม อ่า
ไปยืนปากแย่อยู่เราเล่ปากไม่เรียดแต่เราเล่ดีนะคำ
<laughs> อืม
มุมปากอ้างปากตรงไอ้ตรงไอ้โกง โกงปั๊บ ถึงกาเวนจอง
อืม
ถึงการต่อตรงนี้ก็สำคัญนะ พอเราจักเราเรียกอย่าให้มันเป็นตรง
อืม
ตรงกลวย
อืม
ตรงให้เป็นกว้างเลยอันจะเว้นไป
มันตำหลวกหลวงไม่ได้นะพี่ก้อยนะของพวกนี้คือมันต้องมานั่งพิจารณาอีกทีหนึ่งเรื่องรู้
รูป รูปเอิญไม่แต่ใดไม่สำคัญรูปล็อกเราก็เห็นกล้องนั่งไล่ๆกันหนานั่งดังๆกล้องก็จะเน้นในรูปล็อกมีรูป
รูปอื่นนี่ไม่ไม่ต่อได้แต่รูปล็อก
รูปเอิญในพอเล่นได้กล้องนั่งต้มเลยแต่เราเล่ ว่าอาจารย์ต้มก็เล่นรูปอ้วนไล่เม็ดเลยไปยังไง แกไม่เกี่ยวแต่ว่ารูปล็อก
<laughs> รูปล็อกไม่ได้เลยโอเค
โอ้ คมอยู่
รูปล็อกแต่ละรูปของนางต้มนี่ เล่ว่านั่งต้มไม่ค่อยเปลี่ยนรูปก็จริงครับแต่ว่าให้เล่เวลาแกจากรูปจากปากยิงยิงจวงของเขา
ใช่
แกใส่ใจอย่างแรงเลยเหมือนกับแกรู้ว่ารูปปากห้างแกต้องทำให้ยางนวลนวลอ่ะถึงรูปแกปากจากกวางตั้งเกียจะมาใกล้เวลานั้น
มัน มันจะค้ำไปในตัว
มัน
เวลาเตะงาเปล่ากูกูกลดอู้
<laughs>
นี่ก็ เอาแบบของนั่งใจยัน
ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเลยกันใช่ไหมไปใกล้รูปนี้
อ่าตอนเล่น
ตอนอัดซีดีใช่ป่ะคนละตัวกันนี่นะ
ทก คนละตัวกัน
คนละตัวกัน
อ่านี่ตัวลังมาแล้วเคยจังรูปไปนั่งใจยันว่าแกอยากจะเปลี่ยนรูปขนาดเนี้ย
โอ
ของแกเล่นนาที่บกที่นี่ก็บอกจังตีถึงแกใกล้รูปแกเจ็ดเลย
้ ตั้งไว้ได้กี่ตัวตอนนั้น
จ้างต่างเพลงเกือบกลบเลยก็ปอนแกใกล้เพราะว่า นาทรุกกับนาพลม
อ่า
มือกีตาร์
ครับ
ก็เปือนกัน
อืม
ก็คือว่าจังก็คือแบบกันนะพลมจัดการไปฮะก็แกตู้มาว่าจะใจบอกนั่งใจยันกันว่ารูปเจ็ดแล้วพออยู่อยู่ใกล้เดียวพอใกล้ก็หยุดก็รูปก็ใกล้หมด
ไปตกอยู่ที่เคยมั้งไม่รู้นะรูปอยู่นั้น
ไม่รู้ได้อยู่ที่ใกล้แล้วก็รวบตรง จ้างลาวจ้างก็ตัดก็ได้ไล่ตัวอะไรกันละก็ใกล้ๆปลอมจะปังทีนี้ก็เบือนก็บอกว่านะทุกตัดอ่าเปียก แบบคนนั่งกี่ยัน ก็ ปีอา
ก็คือก็เหมือนเดิมแล้วนะว่า ซี่ตาลงบนนั่งเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไม่ไม่ต้องเคลือบ
ได้ใจงานจบของนั่งกี่ยัน
แต่คือนี่ก็เอ็นถึงความใส่ใจของนายจังนะครับ ข้อควายเรียบร้อยครับตรงนี้ อ่าใส่ข้อควายเรียบร้อย ไอ้ข้อดีของข้อควายนี่คืออะไรไปเคยแต่พูดถึงนี่
มันไม่ยักแล้วก็มันไม่อ่อนเวลาจ่ายนานๆ
ถ้าเป็นไว้นี่มันอย่างมันอย่างงั้นนะนะ
ว่ายอย่างงักอย่างปรับ
อย่างงักอย่างปรับอย่างนวลนะครับ
แต่นี่ก็ควายเราจักไปได้เลยแต่
แต่ข้อควายกับปัญหาเดียวก็คือว่าตาแม่งแต่มันกินแล้วก็คือว่ามันกินชิงหมดข้อควาย
แต่ว่าเขาเขาแก่ไม่ปลื้อ
อืม
ตึงอยู่ในการป้ากันนะเราก็ควายมันจะตัดบอง ตัดบองแต่เราอย่าช่วยเราป้าวงไอ้พวกวงเดือนช่วยจริงแต่ว่าพอว่าใจมันหลัดเนือง
โอ
หักแต่นี่คือเอามาถึงเจียง
้
เจียงเจียงแต่มันเจียวแบบไหนก็เอาตามมันแต่เรียกก็คือ มามาต้มมาดัดแต่ถึงก่อยกูดก่อยแตง แต่ไม่ต้องจ่ายยาวนี่พวกนี้
อืม
สั้นๆ
เนี่ยครับเลือเจอฝีมือลุงเป็นแต่อยู่แต่นั่งใจยันนะครับปีไก่ป่าเบไปไอ แล้วถึงนี่ถ้าเป็นความรู้ทางคิดแล้วหลายๆคนก็คงสงสัยวายเปียกไก่พูนแก้วนั่งใจยันนั้น ใส่เตมาเตไปได้ลุงเป็นได้ตัดไม้นั้นเป็นปลือไปไกตอนนั้น
ก็
พอโลไหมตอนนั้น
ไม่แน่ใจตรงนั้น
ยุคแกไปอยู่ตรังไหมตาปูดตึง
ยุคนั้นก็แกรู้จักกับนั่งรูติบรูปตีกันแต่คือนั่งเขาแกเริ่มดังไปแล้วนะ
อ่าครับ
ซึ่งแกก็เปลี่ยนรูปเปลี่ยนไร รอรูป ไอ้เปียกกุ่นแก้วตัวตัวแรกที่แกใจ ก็มาแต่ตรังล้านเลย พอตรงเดียวก็จะน่ารงแต่นั่งมันย่น
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
รูปมันเล็ก
อยู่ตัวเต่าอิดอยู่นะครับถ้าใกล้ไปเลยจุดแหลกๆก็นั่งอ่าใจยัน
ใช่ ใช่มันจะย่นปุ่นแก้ว อายุย่นนี่
อ่าอยู่มันก็น่าจะนะลุงยุคลังๆเตียนใจรูปเอียดนะนะโคเลยอยู่
มันมัน ซึ่งพอทีหลังก็เปลี่ยนรูปไม่ ในยุคนั้นไอ้ที่เปลี่ยนปลอมมาเตงนู่นนุ่ย ซึ่งก็จังนู่นนุ่ยนี่ก็จังเกียด
ซึ่งไอ้เปียกไอ้ปูนแก้วแต่ตองแก้วโต้นี่คือชายควรมาตลอดนะ
แกปุ่นแก้ว ก็ลุงเป็น ไอ้ตองแก้ว โตโตนี่ตัวที่สอง ตัวแรกกัน
อ๋อ
รู้สึกว่าจะย่อนอยู่ยี่มัน
อ่าอ่าเราโต้ตัวแรกนี่ไม่ใช่เสื้อถ้าว่าถ้าจะไม่ผิดในในเรื่องมนต์รักอสูรนะนะ
ใช่
มนต์รักอสูร
รูปประตาดนะนะรูปจังซ่องกันนะพอรูปลังก็ไปเปลี่ยนไปใส่เสื้อ
อืม เรียนได้เสื้อต้องมีพวงกุญแจเดวูเรียบร้อยไก่เต้ได้ไอ้ไม่รู้นะ
อ่า ไอ้กัน ลุงริง
<laughs>
ลุงริงก็จอบก็
โอ้โห
ก็แต่งเบื่อ ตั้งแต่ไปเปลี่ยนไม่รู้อันปื้อจะไปตัดกับลุงเป็น
อืม
ก็ได้จุดนั้นมา แต่ก็ข้าวกับแก
ก็คือเป็นพูดถึงว่าเป็น character แกไปเลยเป็นรูปประจำตัวแกไปเลย
มัน
ตั้งๆแต่ว่าเปลนลุงเป็นนะครับเอ่อผมเคยไปเลยนั่งหนองยา ก็ ลุงเป็นก็ตัดเปลนนั้นเนี่ยไปนั่งหนองยาอ่าตัดเปลนนั้นถึงนี่นี่จะเป็นเปลนประจำตัวเลยแต่ว่าแต่สุดยอดแต่สุดแต่อยู่ร้อยแต่เพื่อนก็อยู่แต่นั่งใจยันนั่นแหละตัวนั้นนะ
มัน เพราะว่านึ่งนั่งเล่นทุกคืน
อ่า
โตกว่าโตกอากาศโตกลมโตกแดดก็แต่นั่งมนุษย์มันย่นจึงเกิดกัน นั่งมันตะเวียนแต่ไรไป
คนมันติดตากันเนี่ยนะ
ใช่ซึ่งอยู่ อันเลย ลูกปัวอยู่ตกปลอกเนี่ยเปียก อยู่ต้องปลิ้นตาได้
<laughs>
ปาปาก็นั่งมันปลิ้นกันนะ
อืมอืมปลิ้นเลยตั้งอยู่
ซึ่งโก้มันเริ่มแล้วนั้น
อืม
นี่ตรงนี้ต้องเอานั่งเริ่ม เพราะว่านั่งใจมาก ถึงบอกว่าจากตุกคืนนั้นมันเสียดซี่กัน นี่ไหนนี่บางเปลี่ยนหลุมไปข้างใน
โอ
นั่นที่มันจ่ายนั่น้นะ
นี่ก็ครูมันก็คือเป็นกองหนาซุกเหมือนกันนะพี่ไก่นะแต่ว่านี่ก็มาตัวลังกันนะนะพี่ไก่นี่
ก็น่ะทุก รูปนี่รู้สึก ว่ามาลังไอ้เปียกจะ ไม่ใหญ่นาน
เพราะว่าตัวเขานู้นเจ้าว่ามันเติบเติบว่านี่อยู่อันนั้นว่านี่ตะกี้
อ่าก็ยาวๆตัวก็วันก็วาดเอาเองกันแปลนถึงวาดแล้วกันแกน่ะทุกตัด
อืม แต่ของนั่งใจยันนะครับไอ้พูนแก้วแต่แรกนั้นถ้าใครไม่สังเกตนั่นแต่ผมสังเกต แกจะใส่ผ้าตุ้งยาว ใส่ผ้าตุ้งยาวถึงที่นี่แกจะไม่พกผ้าหลัดนะ แกจะจ่ายเทปปันเทปดำปันได้กว่าอย่างนะ
อืมมันมัน
หลัดหลัดตีเอว
ไอ้แกมาทำเองแล้วลุงริ่งแล้ว
ลุงลิงแล้วโอ้
รอเรื่องรู้มัน
ก็คือเรื่องไง
ลุงลิงจัดการหมด
คือเรื่องไงคือว่าเป็นโม่ประจำโรงก็คือว่าถ้ารูปังก็คือหน้าเตตรม
ใช่ ก็มีเป้ามีเป้าลูกนึงนะใจได้ใจเบ็ดใจได้ยังเนี่ย
อืม
ก้าวกระจางเอาไม่ตันเลยตับมักกระติด
ถึงกันนั้นกันนี่นะแต่เล็ก
เออมีมีเตรียมปลอมหมด
อืม
อันนี้มาตัวลังมาแล้ว ลังลังจะเปียกสักปีสองปี
พระเอกกองปีไข่นะครับ ตัวนี้ครับติดตามไม่ได้สร้างบ้านนะครับตัวนี้
นี่ตัวหยกบาน
ตัวหยกบาน
ตัวยัง
อ่ากายมานี่
ไอ้ไรไล่ไล่จริง
ถ้าสังเกตแต่แลมานี่ปีไข่นี่ ผมแต่ผมจะไม่ปิดแต่ว่าได้ปลาตุ้งนะ
อ่าประตู
ได้ปลาตุ้งแต่ว่า
มัน ไอ้นั่นนี่ มือจริงแต่แรกกันมือจริงมันก็ ก็จอบแต่งตัว ก็จอบปลูกวัว
โอ้
ตรงนี้ก็มันหมากเกินป้าปลูกวัวก่อน เกามาตั้งหนุ่งไงมานี่จักปืน
อืม โอ้
ก็ดูแลดีแลรูปตัวนี้
อืมแต่คือตัวนี้อันตอนนั้นนั้น พี่ไก่ออกแบบไปว่า
ไม่ไม่ตู้บอกไป
ตัวบอกว่าต้องอยู่ปานนันอยู่ปานนันอยู่ปานนันนะ
บอกว่าเอาลักษณะรูปอยู่ปนันปนันปนัน
อืม
ทีนี้ก็แกพอมันถึงแกตัด มันไม่เหมือนกำลังจะยันเลย
ก็คือแต่ว่าก็พี่ไก่บอกเลยใช่ไหมว่าไม่ไม่ค่อยนั่นแต่ใด
บอกว่าว่าว่าลานตาลอยลอย
เรื่อง อืม
ว่าตึกตึกกันนะตาลอยลอยตึกกว้าน ปุ่งปองปอง ก็บอกไปตาวัน ก็มาถึง บ่ได้ปั๊บมา ก็เล่น แต่ก็เล่นคนเล่นหมาก
อืม
เพราะว่าก็นั่งเจยันเนี่ยแกว่าเล่นเมืองเล่นเล่แต่แกดึกจาน แกว่านั่งเงินลาน ติดดังกับเรื่องนี้ป่ะ
โอ
ซึ่ง้แกก็แกเล่น แกเล่นอยู่กันแกก็ เล่นโอ้ ไล่คืนแหละเหมือน
แต
ก็นึกอยากเล่นก็คือจ้างรูปนี่มา
่ อ่าจะขอเล่าประวัติเรื่องแก้วลึกจากตะเกียนะครับว่ามันเป็นเรื่องเดียวแต่ว่านั่งทุติดแมสซีดีนะยุคนั้นแต่พูดถึงกับไอคิว
นั่นในแกประมาเทพกัน ไม่รู้ไปได้ที่ก้อย
เอ็นว่าถ้าผมจะไม่ผิดได้แต่วัดเลยโชว์เลยไม่รู้แต่ตังปลาอัดไว้ตึงแกไปโค้มา ก็ได้รายละเอียดมาเม็ดเลยแล้วเรียกว่า ก็เป็นเรื่องเดียวแต่ว่านั่งติบไม่ได้อัดแล้วก็นั่งจะยันนำมาทำดีดีมากเลยเรื่องนี้ ถึงกับจุด แต่ว่าเตมาเราเรื่องนั่งอ่าเรื่องแก้วลึกชาติก็มาจากเรื่องพระเจ้าลงชาติของนั่งพรหมอ่าถึงนั่งพรหมเขามาจากเรื่องจักรนารินของนั่งนักการินจ่าโต้งตีนั่งลาวมันจะมาเป็นโทษเป็นโทษเป็นโทษนะครับอ่าถ้าใครอยากยี่ฟังอยากยี่เล็กอะไปไปห้าฟังกันได้อ่าเรื่องไอ้มานี่
เล่นคืนแรกแกเล่นเดี๋ยวว่านั่งใจยันเล่นคืนแรกเล่นที่ตาจีตรงนี้
พี่ใครไปกันมาคืนนั้น
ไปไปไปโอ้กัน คือเม็ด
ขึ้นแรกเตะได้เรื่องไอ้มานี่มาเลยเนี่ย
เม็ดตุกจาก แกเล่น แกเว้าแต่เรื่องก้อนเรื่องล็อกไว้ใจ
อืม โอ้
นั่งทิพว่าจากแกเล่นจาน เด็กบอกคืนลั่งมา ตัดเรือหกเจ็ดเออเจ็ดแปดจาก ว่าคืนลั่งมา เรือเจ็ดจาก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 
แต่ว่าในตอนนั้นนี่นั่งชายันนี่คือว่าถ้าเป็นรถเป็นอะไรก็คือว่าเริ่มลงแล้วคือวิ่งชิ่วแล้วแล้วนะคือว่าไม่ปลื้อแล้วนะ
โอ้ยนั่นคือเต็มตีแล้วแค่ว่าไม่เรื่องเล่นบัตรีก็
อืม โอ
อยากย่าเรื่องไม่มาเล่น
้
ก็เล่นอยู่แต่เรื่องนั้นเรื่องเรื่องแกลูกจาดนี่เล่น จนว่าแกว่าเล่นเล่นได้เรื่องนี้ ก็เล่นจริง
อืม
มันแกว่ากาบัตรีนึกบัตรีเมื่อ แต่พอไปเล่นก็ก็ก็แต่เรื่องนี้ตกเล่น
โอ้
แต่ก็เหมือนแกว่าเงินล้านจริง
แต่แกคือผมมาอยู่หลังคนแต่ว่าแกอีกค่ายกันก็คือบอกแกค่ายเดียวก็คือแกป้าเหลืองนี่มาตลอดนะไม่ใช่นะ
ว่าเรื่องนี้ เกี่ยวอ้างไล่กับเกี่ยวลูกจัด
เหลืองอะไรล่ะแกว่างไรเนาะ
แอนเพลง
อ๋ออ่า
ว่า ส่วนมาจะไปคูน
อืม
นั่งจัดใจนั่งเจยันแต่กรถกับแบบเดียวกันแล้วพวกโลได้นะ
อ๋อ
ที่เดียวกันหมดที่ปลายที่อะไรต่างๆที่ก็เขาหยิกปิดนะ เขาว่านั่งเจยัน
<laughs>
อ่าก็ว่านั่งจัดใจไปปลานูกันแล้วอ๋อนี่มากันหนึ่งลาวบางคนก็เห็นแต่รถมันไม่อาตนานั้นเห็นตะลุงลูกตุงเหมือน
อืม ก็คือเลตาลุงตุงอย่างเดียวไม่รู้จัดใจว่าใจยาเน้นใจใจเหมือนกัน
งั้น ไปเมื่อน่ะก็นั่งเล่นเรื่องเดียวกันแต่อันเลยแนวเลย แต่มันที่หลายกว้างว่าไปเล่นเจ้าวัดที่เขาว่าคนละเรื่อง
อืม อืม
การล็อกกันเลย
ก็คือว่าจะไปคนจะเป็นต้นเดียวจริงแต่ไปคนกิ้งกันเลยไงไงคนกิ้งกัน
คนจริง เราอย่าตาม แกก็เคยเล่น ประจดเมื่อนี่แกว่าเราไม่ใช่นั่งดังก็มาเล่นตามแบบเรา
อืม
เคยมาเล่นตามเรื่องเราเออเคยมาเอาเรื่องเราไปเล่น แกเล่นมานั้น
คือคือแรงต่ำแดงไงนะ
ในตามแรก นี่ก็แปลโยด้วยความรัก
ถ้าเรากุมแต่ปลายไม้ตับนี่มันจะหลดกันเวลาเราปักเราเลยได้นะครับแต่นี่ไม่ต้องห่วงเลยครับแต่เป็นปากเป็ดนี่มันก็คุมในตัวแล้วทิมก็ไม่ทิมเจ็บก็ไม่เจ็บเวลาลงยั่วก็ปรูดตีเดียวนะครับคือจังซุกหยุกนั่นนะครับปากนี่จะเป็นขันซ้นหนังเม็ดนะครับนี่ปากปาก
ไม่ตับนี่จะมากอดไม่ต้นมา
นี่ก็คือการเก็บปัญหาของจังไข่หน้าเดิมนะครับเออนั่งชัดเจย เต้นแต่ว่าไอตัวโคโตมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่แกเอามาโตไว้หลังตรงนี้นะครับอันนี้
อ่าอะไรคือวิธี